จากการคัดกรองสุขภาพของอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง พบว่ากลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จะป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิต เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นยังมีผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุตามบ้านที่มาหาหมอไม่สะดวกอีกด้วย การดำเนินงานของทีมหมอครอบครัวอำเภอสุขสำราญที่บุกถึงบ้าน จึงทำให้ผู้สูงอายุได้รับความสะดวกและมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก
นอกจากทีมสหสาขาวิชาชีพที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยแล้ว เรายังมีภาคประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม หรือว่าทีมอปทต่างๆ เข้าไปมีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วย ซึ่งจะทำให้การดูแลผู้ป่วย มีความเป็นลักษณะขององค์รวมมากขึ้น
สุขสำราญห่วงใยกันนำมาสู่การที่ท้องถิ่นได้จัดสรรงบประมาณจ้างเจ้าหน้าที่มาดูแลผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งเพื่อการฟื้นฟูสุขภาพกายและสุขภาพใจ
เราจะมีการจัดจ้าง อาสาสมัครสาธารณสุขในด้านของคลินิกครอบครัวที่ไปดูแลผู้ป่วย ที่อยู่ตามบ้าน ตอนนี้ก็มีเจ้าที่ที่จะเข้าไปในส่วนของบ้านพี่น้องผู้ป่วยที่ติดเตียง
นี่คือการสร้างความเข้มแข็งของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม โดยการใช้ชุมชน ใช้บ้านเป็นที่ทำงาน เป็นเตียงผู้ป่วย โดยการสนับสนุนของประชาชนและท้องถิ่น เพื่อสร้างที่นี่ให้เป็นอำเภอสุขสำราญอย่างแท้จริง
ลุงสุขล้มลง ญาติรีบโทรหารพสตประสานอสมอบตส่งลุงสุขไปรพกลับบ้านมาก็ช่วยกันดูแลต่อ ทุกคนก็มีทีมหมอครอบครัวได้ ติดต่อรพสตหรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้าน